สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Charm Exclusive นะคะ บริษัทที่ทำการก่อสร้างคือบริษัท WP Land จำกัด เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่มีคุณภาพเนี่ยมากกว่า 100 ยูนิตเลยค่ะ ส่วนทำเลที่ตั้งของโครงการของเราก็ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพหมายเลข 126 นะคะ ที่เป็นถนนที่เดินทางสะดวกด้วย แล้วก็ใกล้กับมหาวิทยาลัยนเรศวรเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น เหมาะกับผู้ที่อยู่อาศัยทั้งผู้ที่อยากจะพักผ่อน สายปาร์ตี้ หรือผู้ที่รักธรรมชาติด้วยค่ะ ส่วนโครงการของเราก็มีพื้นที่การใช้สอยกว้างมากๆนะคะ มีพื้นที่นะคะการใช้สอยถึง 485 ตารางเมตรค่ะ ส่วนพื้นที่ของตัวบ้านเนี่ยถึง 127 ตารางวานะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าการออกแบบเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้กับสถาปนิกผู้ออกแบบโครงการกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะนี่คือพี่ตองนะคะ
สวัสดีครับ
สถาปนิกผู้ออกแบบโครงการค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้พี่ตองเนี่ยเล่าประสบการณ์เรื่องของการออกแบบโครงการนี้ให้ฟังสักนิดนึงค่ะ เชิญค่ะ
เริ่มต้นนะครับแปลงที่ดินที่นี่ครับมันมีข้อจำกัดเรื่องคือมันเป็นที่ดินที่ทรงลึกไม่เหมือนกับโครงการหลายๆโครงการนะครับแต่ว่ามันก็ยังจะมีข้อดีนะครับพอที่ดินเป็นทรงแนวลึกเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่สัดส่วนของภายนอกอาคารเนี่ยค่อนข้างเยอะเราก็เลยไม่อยากเอาโรงรถไปไว้เป็นองค์ประกอบหนึ่งของตัวบ้านเราก็เลยแยกโรงรถมาข้างนอกนะครับเพื่อให้ตัวบ้านเนี่ยดูเด่นสง่านะครับแล้วพอแยกเนี่ย
อืม
เราก็จะได้พื้นที่ลานหน้าบ้านพอสมควรนะครับแล้วก็ พอเราจัดโซนนิ่งหลักๆของตัวแปลงที่ดินเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นโรงรถ ตัวอาคารแล้วก็สระว่ายน้ำเนี่ยครับในตำแหน่งที่เหมาะสมถูกต้องแล้วเนี่ย
อืม
ฟังก์ชันข้างในเนี่ยถ้าเราเข้าไปข้างในเนาะเราจะเห็นว่าฟังก์ชันสำคัญของบ้านทั้งหมดเนี่ยจะเกาะอยู่กับพื้นที่ของสระว่ายน้ำเพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างสำคัญเพราะเป็นมุมมองที่สวยงามนะครับอันนี้รูปแบบสไตล์ในการออกแบบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ
ค่ะ
Modern Contemporary นะครับแต่ว่าเราก็ยังคำนึงถึงเรื่องของสภาพแวดล้อม
ค่ะ
ของการออกแบบอาคารในเขตร้อนนะครับเรื่องคำนึงถึงการเจาะช่องเปิดอย่างสมเหตุสมผลนะมีการชายคาที่ยื่นยาว
อืม
ในบางตำแหน่งที่มันจะสอดคล้องกับการเดินของดวงอาทิตย์อะไรพวกนี้ครับทั้งหมดที่อยู่ในขั้นตอนงานออกแบบทั้งหมดในกระบวนการนะครับก็จะแฝงเรื่องของหลักความเชื่อเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าที่มีความสนใจบ้านที่ออกแบบตามหลักความเชื่อฮวงจุ้ยพวกนี้ครับผมก็มั่นใจว่า
ค่ะ ค่ะ
บ้านหลังนี้จะมีความถูกต้องในระดับที่ใกล้เคียง
ค่ะก็คือตอบโจทย์กับสายมูเลย
ครับผม ตอบโจทย์ใช่ครับใช่
ขอบคุณพี่ต่องมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู detail ของ The Charm Exclusive พร้อมกันค่ะ พื้นที่แรกนะคะคือลานหน้าบ้านพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งตามสายมูแล้วหรือว่าตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเชื่อกันว่าตรงนี้คือเหม่งตึงเป็นพื้นที่สำหรับรับทรัพย์เหมาะกับนักธุรกิจ หรือทำกิจการค้าขายค่ะ นอกเหนือจากพื้นที่ของการจอดรถที่โรงจอดรถจอดได้ 3 คันแล้ว ถ้าเกิดคุณเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ตรงนี้ก็ยังสามารถจอดรถได้อีก 3-5 คัน แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายปาร์ตี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ปาร์ตี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เรายังเล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องของการรองรับผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการด้วยนะคะ เพราะว่าทางขึ้นบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ ก็จะรองรับรถวีลแชร์นั่นเองนะคะ พื้นที่อื่นๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยค่ะ มาที่ซุ้มประตูก่อนเลยนะคะ ซุ้มประตูของเราสูง แล้วก็ดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยสง่ามากๆค่ะ สอดรับกับดีไซน์ของโครงการบ้านนะคะ ส่วนประตูทางเข้าบ้านเนี่ยก็มีความแข็งแรงทนทานค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือ Tostem รุ่นเกียสตาค่ะ ที่สำคัญนะคะ วัสดุเขาแข็งแรงมากๆ ด้านในเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ทำจากเหล็ก กันเสียงจากภายนอกเข้าไปรบกวนด้านในตัวบ้าน แล้วก็ยังกันแมลง และก็ยังกันเครื่องปรับอากาศหรือความเย็นจากตัวบ้านออกมาด้านนอกด้วยนะคะ ประหยัดไฟด้วย เท่านั้นยังไม่พอเป็นประตู digital door lock ระบบ IoT ค่ะ ข้อดีของเขาคือสามารถแจ้งเตือนได้ว่ามีใครเข้าหรือออกบ้านได้บ้าง หรือถ้าเกิดว่ามีแขกมาเที่ยวหาค่ะ มีครอบครัวมีเพื่อนๆมาเนี่ย ก็สามารถปลดล็อกจากโทรศัพท์มือถือจากสมาร์ทโฟนของคุณได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนอื่นๆกันต่อเลยค่ะ พอเข้ามาที่โซนแรกค่ะ โซนนี้จะเป็น foyer นะคะ ซึ่งผู้อยู่อาศัยสามารถพูดคุยกับ Interior Design ให้ออกแบบได้ เช่นตรงนี้อาจจะเป็นตู้วางรองเท้า โซนนี้จะเป็นเก้าอี้ stool สำหรับการนั่งสวมใส่รองเท้าก่อนออกจากตัวบ้านค่ะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะปรับเปลี่ยนในโซนนี้นะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนเป็นตู้ที่เอาไว้โชว์ดีไซน์สวยๆ งามๆก็ได้ แต่ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยแล้วหลายๆบ้านค่ะ เขาก็จะนำองค์เทพเจ้ามาไว้ตรงนี้ เช่นเทพเจ้ากวนอูฮกลกซิ่วค่ะ หรือว่าตี่จูเอียะนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนของทางเข้ามังกรนั่นเอง ซึ่งเขาก็จะเชื่อว่าจะป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเพื่อที่จะเข้ามาในตัวบ้านค่ะ และ foyer นี้ก็จะเป็น first impression แรกของบ้านหลังนี้ค่ะ มาที่ living room กันก่อนเลยค่ะ ซึ่งโซนแรกตรงนี้เขาจะดีไซน์ออกมาเป็น double volume นะคะ แล้วก็ยังมีหน้าต่างรอบทิศทางค่ะ ซึ่งชุดหน้าต่างทั้งหลังค่ะ เขาก็ใช้แบรนด์ชั้นนำ Tostem ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เช่นเดียวกับประตูทางเข้านะคะ ความสูงของ Double Volume นี้จะอยู่ที่ 6.8 เมตร แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับการติดตั้ง chandelier ด้วยเพิ่มความโดดเด่น แล้วก็หรูหราให้กับบ้านหลังนี้ อีกทั้งยังแสดงถึงเอกลักษณ์ของผู้อยู่อาศัยด้วยค่ะ ส่วน Living Room โซนนี้นะคะ จะมีประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่ที่สามารถเปิดรับลมธรรมชาติได้ แล้วยังเชื่อมต่อไปกับสระว่ายน้ำบริเวณด้านข้างบ้านด้วยนะคะ ฝ้าสูงถึง 3 เมตร เป็นฝ้าหลุมค่ะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศ 4 ทิศทาง ที่จะทำให้เย็นทั่วถึงทั้ง Living Room บริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะมี wallpaper ที่ผู้อยู่อาศัยสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้สีแบบหรือว่าลายไหนค่ะ ส่วนกระเบื้องนี้จะเป็น Exclusive Size 80 x 80 เซนนะคะ ซึ่งกระเบื้องจะเป็นแกรนิโตเนื้อพอร์ตเลนค่ะ สำหรับการออกแบบตกแต่งภายในห้องนี้ ผู้อยู่อาศัยสามารถเลือกวางโซฟาขนาดใหญ่ ตรงกลางก็ยังวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 10 ท่านขึ้นไป และถัดมาด้านนี้ค่ะ ก็ยังวางบาร์น้ำหรือ island สำหรับสายปาร์ตี้โดยเฉพาะได้ค่ะ และในบริเวณเดียวกันยังมีห้องน้ำสำหรับรับแขก และห้องเก็บของอเนกประสงค์ไว้ใช้เก็บอุปกรณ์ต่างๆทำให้บ้านดูสะอาดตามากยิ่งขึ้น มาที่ห้องแรกกันเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยวิวสวย top top ของบ้านเลยค่ะ เพราะว่ามองออกไปเห็น courtyard หรือว่าสระว่ายน้ำแล้วก็สวนของบ้านด้วยนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องฟิตเนสก็ได้ หรือจะเป็นห้องสปาห้องทำงานค่ะ ถ้าเกิดสายปาร์ตี้ก็จะวางโต๊ะพูลแบบนี้ได้เลย เป็นห้องแบบ feel pool villa ได้นะคะ แต่ถ้าครอบครัวไหนเนี่ยที่มีผู้สูงอายุ ห้องนี้ก็เหมาะสำหรับเป็นห้องพักผ่อนหรือห้องนอนของผู้สูงอายุค่ะ เพราะว่าจะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งห้องน้ำก็จะไม่มี step ด้วย สะดวกสบายต่อผู้อยู่อาศัยนะคะ แอบกระซิบนิดนึงว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเสือขาว เหมาะกับคุณสุภาพสตรีมากๆ เพราะว่าจะเพิ่มพลังงานที่ดีให้กับคุณสุภาพสตรีค่ะ พอออกมาก็จะเจอกับสระว่ายน้ำที่มีความสวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นคอนกรีตปูกระเบื้องค่ะ แล้วก็ยังมีความแข็งแรงควบคู่กันด้วย เพราะเขามีการตอกเสาเข็มเอาไว้ให้ เพื่อในอนาคตผู้อยู่อาศัยอยากจะต่อเติมเป็นห้องต่างๆ ก็ได้นะคะ หรือจะปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ก็ได้เช่นกัน ระบบของสระว่ายน้ำเป็นระบบน้ำเกลือ แล้วก็มี overflow นะคะ ซึ่งจะคล้ายๆกับสไตล์รีสอร์ทสุดหรู ได้ยินเสียงน้ำตกที่เหมือนกับธรรมชาติค่ะ เพิ่มบรรยากาศให้กับบ้านหลังนี้ให้น่าอยู่มากขึ้น และที่สำคัญนะคะ ก็ยังน่าพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็น่าลงไปเล่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านไปชมห้องอื่นๆกันต่อเลยค่ะ ไปต่อกันที่ชั้น 2 บริเวณบันไดทางขึ้น ที่ราวบันไดใช้วัสดุไม้จริง ดีไซน์ Mix and Match กับเหล็กดัดอิตาลี ให้ความรู้สึกเรียบหรูและเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวบ้านค่ะ ที่ชั้น 2 นะคะ ก็จะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันค่ะ และห้องนี้คือ Master Bedroom นะคะ มีกระจกเข้ามุมทำให้เวลาเรามองออกไปก็จะชมวิวทิวทัศน์ได้กว้างมากขึ้น ส่วนผนังก็จะเป็นการก่อแบบ double ค่ะ ป้องกันความร้อน แล้วก็ยังป้องกันเสียงภายนอกเข้ามารบกวนได้ดีด้วยนะคะ เครื่องปรับอากาศก็เป็นเครื่องปรับอากาศ 4 ทิศทางทำให้ห้องนอนของเราเย็นเร็วขึ้น แล้วก็เย็นได้รอบทิศทางมากขึ้นค่ะ และด้านนี้จะเป็น walk-in closet นะคะ ถ้าเกิดว่าห้องนี้เป็นห้องของสุภาพบุรุษค่ะ ก็สามารถปรับเปลี่ยน walk-in closet เนี่ยเป็นห้องทำงานก็ได้ หรืออยากจะปรับเปลี่ยนเป็นห้อง live stream streaming เหมาะกับ gaming สุดๆเลยค่ะ ห้องน้ำภายใน Master Bedroom ก็จะมีความพิเศษมากกว่าห้องอื่นๆนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่อ่างล้างหน้าก็จะเป็นอ่างแบบคู่พร้อมกับกระจกบานใหญ่ สุขภัณฑ์หลักค่ะ เป็นแบรนด์ชั้นนำจาก American Standard และก็ยังมีระบบน้ำร้อนน้ำเย็น การอาบน้ำก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ มีทั้ง Rain Shower Hand Shower แล้วก็อ่างอาบน้ำแบบลอยสไตล์โมเดิร์นค่ะ สามารถนอนแช่น้ำอุ่นหรือสปาหอมๆเพื่อที่จะพักผ่อนจากการทำงานในแต่ละวันได้ค่ะ มาที่ห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ ห้องนี้จะมีวิวที่มีความพิเศษเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าวิวนี้จะเห็น chandelier ของบ้านค่ะ และมองทะลุผ่านกระจกไป 2 ชั้น ก็จะเป็นวิวที่มองเห็นด้านหน้าบ้านด้วยนะคะ ห้องนอนห้องนี้ก็ยังมี walk-in closet พร้อมกับห้องน้ำในตัว โดยห้องน้ำในตัวที่อยู่ในห้องนอนนี้จะคล้ายกับห้องน้ำของห้องอื่น ๆ ในบ้านหลังนี้ค่ะ คือจะมีการแบ่งโซนเปียก โซนแห้ง มีกระเบื้องกันลื่นเกรด A+ เลยค่ะ ปูสูงไปจนสุดฝ้า มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสุขภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำจาก American Standard ค่ะ และนี่คือห้องนอนอีกหนึ่งห้องสุดท้ายค่ะ ที่มีห้องน้ำในตัว พื้นที่ใช้สอยนะคะ สามารถวางเตียง queen size ได้ มีกระจกบานขนาดใหญ่พร้อมกับช่องแสงด้านล่างค่ะทำให้มองวิวทิวทัศน์ที่เป็นวิวธรรมชาติได้สวยงาม หรือเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ ห้องนี้ยังสามารถใช้เป็นห้องเจ้าตัวน้อย หรือจะรองรับแขกผู้มาเยือนก็ได้ค่ะ พื้นที่ด้านข้างของบริเวณชั้น 2 ก็ยังมีระแนงไม้ที่เป็นดีไซน์สวยงาม กรองแสง แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับเอาไว้ใช้ตากเครื่องนอนต่างๆด้วยค่ะ กลับลงมาที่ชั้น 1 นะคะ ก็จะมาเจอกับห้องครัว ซึ่งห้องครัวนี้ก็จะเชื่อมต่อกับ Living Room ค่ะ ประตูเป็นประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่ดีไซน์ออกมาให้สอดรับกับขอบประตู หลังจากพอเปิดเข้ามาแล้วเราก็จะพบกับพื้นที่การใช้สอยของห้องครัวที่กว้างมากๆ อยากจะเลือกรูปแบบของห้องครัวเป็นสไตล์ยุโรป หรือว่าอยากจะเลือกรูปแบบเป็นสไตล์ไทยก็ได้นะคะทำกับข้าวจริงจังได้เลย เพราะว่าเรามีหน้าต่างบานเลื่อนหรือบานสไลด์นี้ค่ะทำให้สามารถระบายอากาศได้ดี มีพื้นที่การวางเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวเรือนได้อย่างลงตัวมากขึ้นด้วยนะคะ และห้องครัวของเราก็ยังเชื่อมต่อไปยังห้อง laundry room ด้วย ซึ่งก็จะเป็นห้องซักรีดค่ะ ใครที่อยากจะรีดผ้าตรงนี้ หรือว่าอยากจะเก็บเสื้อผ้าที่ตากแล้ว แต่ยังไม่ได้พับก็นำมาไว้ที่ห้องนี้ได้นะคะ แล้วเราก็ยังมีประตูจากแบรนด์ Tostem นะคะ ส่วนกระจกจะเลื่อนได้แบบนี้เป็นแบบ double hung ค่ะ ระบายไอน้ำแล้วก็ระบายอากาศได้ดี ประตูโซนนี้แหละค่ะ ก็จะลิงก์ไปกับโซนซักล้าง ซึ่งจะเชื่อมต่อไปกับห้อง maid หรือห้องแม่บ้าน บริเวณด้านข้างบ้านก็ยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องไว้ให้แม่บ้าน หรือคนดูแลสวนไว้ใช้ ถัดไปก็ยังมีห้องเก็บของหรือเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด และเก็บอุปกรณ์ดูแลสวนไว้เป็นสัดส่วนด้วยค่ะ มาที่โรงจอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 3 คัน ปูกระเบื้องเอาไว้ให้ลวดลายสวยงาม ซึ่งก็จะเป็นลวดลายเดียวกับลานบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ โรงจอดรถของเรามีการดีไซน์แล้วก็ออกแบบออกมา เพื่อที่จะสามารถทำเป็นการาจแบบปิดขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าเรามีห้องเอาไว้เก็บอุปกรณ์ต่างๆ หรืออุปกรณ์ดูแลแล้วก็ซ่อมบำรุงรถด้วยค่ะ ประตูรั้วหน้าบ้านเป็นประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติ สะดวกสบายต่อผู้อยู่อาศัย ดีไซน์สวยงามสอดรับกับตัวบ้าน ส่วนซุ้มประตูด้านข้างอยู่ในตำแหน่งทางเดินมังกร เสริมความเฮงให้กับสายมูโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งโครงการของเราจะมีระบบ Home Automation ควบคุมได้ผ่านสมาร์ทโฟนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟ หรือจะเป็นการสั่งปลดล็อก digital door lock ที่บริเวณด้านหน้าบ้านก็ได้นะคะ มี service ครบครันจัดการได้ภายใน 24 ชั่วโมง มีกล้อง CCTV รปภ. รักษาความปลอดภัยทั้งโครงการค่ะ ของแถมพิเศษ ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำ ระบบกำจัดปลวก ปูกระเบื้องหน้าบ้าน แอร์ทั้งหลัง สนใจเยี่ยมชมโครงการติดต่อแฟนเพจ Facebook The Charm หรือโทร 096-362-8962 เอกสิทธิพิเศษสำหรับ 9 ครอบครัวเท่านั้นกับ The Charm Exclusive ค่ะ